ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืม Subscribe
และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ปิ๊งปิ๊งเลย
ว้ายรำคาญ
ทำไมอ่ะ
ค่ะทีนี้อาจารย์พอฟังแบบนี้แล้วเป็นไงมั่ง
ค่ะจริงๆต้องบอกว่าเรื่องราวต่างๆท่านผู้ชมเจ้าขาแฟนรายการอย่าลืมนะคะนาคาทิพนีค่ะดิฉันบอกเลยนะคะคุณขารอบเนี่ยเป็นรอบที่เราจะมีทำพิธีนะคะแล้วต้องบอกว่ามีจำนวนจำกัดเราไม่แน่ใจรอบหน้าเนี่ยจะเป็นอย่างไรคุณขาดังนั้นรอบนี้รีบเลยค่ะรีบสั่งจองนะคะเพราะต้องบอกเลยนะคะว่านาคาทิพมณีค่ะต้องบอกเลิศจริงๆหลายคนนะคะแล้วก็ต้องบอกนี้นะคะคุณขารอบนี้คือรอบที่เราบวงสรวงแล้วเราไม่รอบหน้าจะเป็นอย่างไรนาคีทิพมณีค่ะคุณขา
เฮ้ยเห็นว่าอาจารย์คือเดิมทีเนี่ยสร้อยตัวเนี้ยทาง Orange Mama เนี่ยเขาทำเพื่อแจกเฉยๆแจกสำหรับคนที่ซื้อทริปไปไหว้พระ
จริงๆเรา เราไม่ได้จำหน่ายใช่เราไม่ได้จำหน่ายค่ะเราทำเพื่อจะเป็นของที่ระลึกเนี่ยให้ติดตัวสำหรับคนที่ซื้อทริปทัวร์ไปมูที่พม่า
ที่พม่า ใช่ ค่ะ แต่เห็นว่ามีคนบูชาไปแล้วอันที่เราแจกไปแล้วเขาบอกว่าขออะไรก็สำเร็จทีนี้ก็เลยมีคนเรียกร้องกันมาเยอะว่าอยากให้ทำเพิ่มอยากให้มีการแบบทำพิธีแล้วก็ทำสร้อยนาคีทิพมณีขึ้นมาเพื่อแบบทุกคนอยากบูชาเพื่อความปังว่าอย่างนั้น
ค่ะ จริงๆเอาง่ายๆคือถูกการเรียกร้องเพราะหลายคนที่ได้รับไปในทริปนั้นเนี่ยบอกต่อกันว่าประสบความสำเร็จ
ค่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้สแกน คิว อาร์ Code ที่ว่าราคาพิเศษเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า เฮ้ยเดิมทีพี่ส้มเจ้าของรายการเราไม่ได้ทำราคานี้เนี่ยเห็นว่า สามพัน
ค่ะ
กว่าบาท
ใช่ค่ะ
แล้วอันนี้คือราคาณตอนนี้ที่ให้วันนี้หรอ
คือจัดให้พิเศษ
อ้าวคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นรอช้าไม่ได้แล้วนะคะสแกน
สำหรับแฟนๆคุยแซ่บโชว์ค่ะ
คิว อาร์ Code นะคะหรือว่า ไลน์ แอดที่ดีดังรวยนะคะคุณวันนี้โปรเขาดีจริงๆนะเรามีด้วยกันนะคะทั้งหมดกี่สีเนี่ยอาจารย์ หกสี
เจ็ดสีแปดสีค่ะ
แปดสี อ่ะแปดสีนะคะทีนี้แปดสีแยกย่อยว่ายังไงบ้างคุณเป็นหนึ่ง
ต้องบอกนี้ค่ะสีแดงเนี่ยเป็นสีเสริมเรื่องความรักนะคะสีเหลืองสีเฟื่องฟูค่ะสีเขียวคือสีเหนียวซับสีน้ำเงินคือนำเงินสีม่วงคือดวงดีสีขาวคือพราวเสน่ห์สีฟ้านะคะเจิดจรัสนะคะและโอปอเนี่ยทำให้คุณพลิกชีวิตมีโอกาสดีๆมากมายค่ะ
ค่ะ ใครชอบสีอะไรก็สามารถบูชาได้นะคะอันนี้บอกได้เลยนะว่าเป็นตามความเชื่อแต่คุณคะถ้าไม่เชื่อก็ไม่เกิดขึ้นจริงเพราะฉะนั้นอย่ารอช้าค่ะสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอนะคะตามนี้เลยหรือว่า ไลน์ แอดดีดังรวยนะอันนี้เขาทำมาหลายล็อตแล้วแล้วบอกเลยว่าราคาล็อตนี้บูชาราคาล็อตนี้นะเราจะให้รอบนี้รอบเดียวรอบหน้าสมมุติว่าถ้าเกิดเราทำการบวงสรวงอีกซึ่งไม่มั่นใจว่าจะเกิดขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าการบวงสรวงแต่ละครั้งเราเป็นพิธีใหญ่จริงๆและต้องมีวันนะคะมีเดือนมีเวลาที่ปังจริงๆเพราะว่าปีหนึ่งมีวันเดือนที่ปังอยู่ไม่มากเพราะฉะนั้นเราทำกันออกมาทีนึงบอกได้เลยว่ามีไม่เยอะเพราะฉะนั้นรอบนี้ราคาดีด้วย
ค่ะ
หนึ่งพั พันสองร้อยเก้าสิบเก้า นี่คือราคาพิเศษจริงๆ คุณสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้เลยนะคะ หรือว่า ไลน์ แอดดีดังรวย ใครที่อยากปัง ใครที่เป็นสายมู หรือใครที่ยังไม่เป็นสายมูเลย เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยการมูเนี่ยมันตอบโจทย์ในชีวิตเรา เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าค่ะ ไลน์ แอดที่ขึ้นอยู่หน้าจอเลยนะคะ และบอกเลยว่ารอบนี้ราคาดีจริงๆนะคะ สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยค่ะ หรือขยันพิมพ์นะดีดังรวยนะคะ ส่วนใครที่คิดว่ารอรอบหน้าเป๊กว่าไม่ต้องรอหรอกอ่ะใครที่ชอบนะคะ เรามีด้วยกัน แปด แบบนะคะ คุณสามารถโอนเงินนะคะ พร้อมแปะสลิปหลักฐานการโอนเงินและส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์แนบมาได้เลยนะคะ ไม่ต้องห่วงนะ แอดมินจะทยอยตอบนะคะ ทยอยตอบแล้วก็ confirm ออเดอร์ไม่ต้องทักซ้ำนะคะ ส่งมาแล้วก็ส่งมาเลย แล้วก็เลือกสีมาด้วยนะว่าอยากแบบว่ามูในสายไหนปังในสายไหนนะคะ หมดล็อตนี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะผลิตอีกหรือเปล่า และที่สำคัญจะไม่ได้ราคานี้เลย แล้วก็เรายังไม่รู้ว่ารอบหน้าเราจะได้วันบวงสรวงที่มันเป็นวันที่ดี แบบเดือนไหนวันไหนเรายังไม่รู้ เพราะฉะนั้นรอบนี้เป๊กอยากให้ทุกคนถ้าสนใจจอง
ค่ะ
จองในรอบนี้เลยบอกได้เลยว่าจะหมดเร็วมาก วันนี้สินแสเป็นหนึ่งเขามาเตือนแล้วนะว่าหมดเร็วมากๆนะคะ ในราคานี้ค่ะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือว่า ไลน์ แอดดีดังรวยนะคะ
ต้องรีบด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วน้องแบงค์กับคุณดำดงสนใจไหมคะคุณ
ครับ โหบอกเลยครับว่าการดูรายการคุยแซ่บโชว์จบแล้วอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ
แล้วก็กดกระดิ่ง
อืม
กริ่งครับกริ่ง
อืมบาง
กริ่ง
บาง
กริ่งครับกริ่งกริ่งครับ
<laughs> กด Subscribe
กริ่ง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 ตรงนี้
บาง บางบางบาง
กริ่ง
โอ้
กริ่งกริ่ง
<laughs>
<laughs> กดกระดิ่งด้วยจ้า
Subscribe ด้วยนะคะ